สวัสดีครับ ผมJuJu On Tourครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีเมนูพิเศษมาฝากนะครับ เป็นเมนูไข่ปลากระบอกนะครับ อันนี้คือไข่ปลากระบอกนะครับ ปลากระบอกหนึ่งตัวก็ จะไข่ก็คือ คู่หนึ่งก็คือประมาณนี้นะครับ ไข่มัน เม็ดมันจะละเอียดมากๆนะครับ ละเอียดเหมือนไข่ปลาสลิดนะครับ แต่มันไม่เลี่ยนเหมือนไข่ปลาสลิดนะครับ ขอยืนยันว่ามันไม่เลี่ยนเหมือนไข่ปลาสลิดนะครับ เพราะว่าช่วงเนี้ย ปลากระบอกมันไข่นะครับ มันเป็นช่วงไข่ของปลากระบอกนะครับ ก็ อดใจไม่ไหวจริงๆ อย่างรอบที่แล้วที่ใช้แป้งไปตกอะนะครับ หลังจากที่เราใช้แป้งเสร็จแล้วอะเราก็มาตกกันต่อนะครับ ก็ได้ปลากระบอกไข่อย่างนั้นเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณพี่ชาติด้วยนะครับ ที่อุตส่าห์ เปิดประตูน้ำนะครับ แล้วก็ให้ปลามันเข้าอยู่ในซอง แล้วเราก็ใช้ตะข่ายดักเลยนะครับ เราไม่ต้องตกแล้วทีนี้เราใช้ตะข่ายดักนะครับ ขอบคุณพี่ชาติด้วยนะครับ จะเอามาต้มกระเทียมพริกไทยนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะอร่อยไหม แต่ว่าในใจผมคิดว่ามันน่าจะอร่อยนะครับ ต้มกระเทียมพริกไทยแห้งๆนะครับ น่าจะอร่อยนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปดูกันนะครับว่ามันจะอร่อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็หน้าตามันจะน่ากินแค่ไหนนะครับ ไปติดตามกันได้เลยนะครับ ดูนะครับ ไข่ปลากระบอกนะครับ ดู โอ้ นี่นะครับ เอาไป นะครับ เดี๋ยวเราเอากระเทียมกับรากผักชีนะครับ ใส่ลงไปตามหยาบๆนะครับ เดี๋ยวต้องแบบรายการครัวคุณโหน่งวะดู ใส่เลยใส่เลย ใส่เลยนะแล้วเราก็ตำนะครับ นะครับ ตำแบบพอหยาบๆนะครับ พอหยาบๆไม่ต้องละเอียดนะครับ แล้วก็ พริกไทย ป่นผมพริกไทยเม็ดผมไม่มี ผมก็จะใช้พริกไทยป่น นะครับ เดี๋ยวใส่ผสมไปเลยแล้วเดี๋ยวตำ มันจะได้หอมๆหน่อยนะครับ เวลาต้ม นะครับ โอ้โหหอมมากนะครับ โอเค นะครับ แค่นี้พอนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราเอาไป ใส่ต้ม ไปดูกันแล้ว เราก็เอาที่เรา โขลกไว้นะครับหยาบๆใส่ลงไป นะครับ ว้าวนะครับ คนก็ล้างๆหน่อยนะครับ แล้วก็เทใส่ลงไปเลย นะครับ เอาให้เรียบร้อยโอ้โห เราใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะครับ เพิ่มความหวานและความหอมนะครับน้ำตาลปี๊บลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยซอสนะครับ นะครับ ในซีอิ๊วขาวนะครับ ซอสปรุงรสนะครับฝาเขียวเนี่ยปรุงไปเพิ่มสีสันหน่อยนะครับ นะครับ นั้นก็เอาไข่ลงไปเลยนะครับโหไข่เป็นไง สีสวยไหมไข่สีสวยไหม นะครับสีสวยไหมเอานะครับเตรียมตัวเอาไข่ปลากระบอกใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปนะครับ เนี่ยวาบลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ เขี่ยๆให้มันแตกกระจายหน่อยนะครับ นี่นะครับ ว้าวเป็นไงครับ สุดๆไหมครับ น้ำเริ่ม งวดแล้วนะครับ เริ่มงวดแล้วนะครับ น้ำเริ่มงวดแล้ว งวดแล้วเดี๋ยวผมจะ ตัดความหวานเค็มด้วยน้ำส้มมะขามนะครับ นะครับใส่น้ำส้มมะขามไปหน่อย นะครับตัดหวานเค็มหน่อยนะครับนี่ งวดแล้วนะครับ นะครับนี่ นะครับ มันออกหวานเค็มหน่อยนะครับแล้วก็ มันออกเปรี้ยวๆหน่อย นะครับ แค่นี้พอแล้วนะครับ มันจะได้ไม่เลี่ยนครับเวลากินจะได้ไม่เลี่ยน นะครับ โอเคนะครับข้นคักๆนะครับเรียบร้อยตักใส่ ดู โอ้โห เต็มๆนะครับ ครับ เต็มๆเลยดู ว้าว นะครับ แค่นี้ก็ที่สุดแล้วครับ นะครับ ไข่ปลากระบอกต้มกระเทียมพริกไทยนะครับ โอ้โหหอมจริง โอ้เยี่ยมเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเมนูที่2กันวันนี้นะครับเป็นของที่อยู่ในบ้านเองนะครับซึ่งผมได้มาหลายวันละนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูกันนะครับว่ามันเป็นอะไรไปดูกัน เราจับสักหนึ่งตัวนะครับตัวนี้อุ้ยโอ้โห นะครับ โอ้แน่ๆนะครับ ใส่ บลักกะ นะครับใส่บลักกะ นะครับ เราเหมือน มีฟาร์มกุ้งอยู่ในบ้านเลยนะครับ ตัวนี้ต้องโดนแน่นะครับ โดนแน่ๆดู เย้ ใหญ่ใหญ่อยู่ โอเค ก็วันนี้ตอนมืดแล้วด้วยเดี๋ยวเราดูนะครับเดี๋ยวผมจะย่าง โดยเตาแก๊สนี่แหละไม่ต้องจุดเตาทงเตาถ่านแล้ว ย่างโดยเตาแก๊สนี่แหละตัวเนี้ย ไปดูกัน นะครับ ย่างบนแก๊สเลยนะครับ ปิดไฟเลยนะครับ อังข้างบนหน่อยนะครับคอยถือไว้ นะครับเอาแค่ เปลวความร้อนมันนะครับ กลัวมัน นะครับใจร้อนนะครับ จะคว่ำตัวมันเพื่อให้มันสุกเร็วนิดหน่อยก็ใจร้อนกลัวมันไหลออกเสียดายมันนะ ไม่เป็นไรนะครับ ดูนะครับดูที่หัวมัน ดูที่หัวสักก่อนนะครับ โอเคพอครับ เรียบร้อยแล้ว ดูนะครับ เรียบร้อยแล้ว มันเป็นอะไรที่แบบ น่ากินมากอะนะครับ ดูเรียบร้อยแล้ว น่ากินมากอะ ว้าวนะครับ2เมนูนะครับ เรียบร้อยวันนี้นะครับ แล้วก็กุ้งนะครับกุ้งย่างเตาแก๊ส <laughs> เดี๋ยวดูก่อนวันนี้มีใครร้องโอ๊ยโอ๊ยอีกไหมฮะเหมือนก้ามปูครั้งที่แล้วอ่ะเดี๋ยวจะมีใครร้องโอ๊ยโอ๊ยอีกนี่ก็ ใส่ ซอส จิ้มแจ่วนะครับจิ้มแจ่วเดี๋ยวราดข้างๆก่อนนะครับ แจ่วไว้หน่อยไม่พอนะครับ อันนี้ก็ ของซอสตอสนะครับอร่อย นะครับ ดูกุ้งก่อนโอ้โหนี่ ตรงมันเนี่ยตรงมัน เดี๋ยวเอาแจ่วผสมไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ตามสูตรเหมือนพี่เสกอะหมอมนัดแดกอะบอก เอาข้าวไปคลุกด้วยนะครับเอาข้าวลงไปคลุกด้วย ดูแหวกก่อน นะครับ ข้าวลงไปคลุกด้วยนะครับ อ่ะคำแรกนะครับมอบให้แก่ ผู้ชมแล้วกันท่านผู้ชมแล้วกันนะครับ ฟินฟิน ฟินจริงอ่ะ หูมาอร่อยมากอ่ะ มันกุ้ง ผสมกับแจ่ว แม่เจ้า คำที่สอง อดใจไม่ไหวแล้วกู มือแล้วกัน นี่นะครับเดี๋ยวลอกออกมาเลย ลอกออกมาทั้งตัว ดูเนื้อดูเนื้อดูเนื้อซะก่อน ดูเนื้อซะก่อน นะครับ ดูเนื้อซะก่อนกุ้ง นะครับเดี๋ยวชิมแบบไม่ต้องจิ้มซอสก่อน ถัดไปเนื้อเด้งๆเลยกุ้งแม่น้ำนะครับแม่น้ำแม่กลอง นะครับ นี่เจ้าหน่อย เนื้อเด้งจริงครับกุ้งสด ยอมรับเลย ถ้าเราย่างนานเกินไปมันก็จะแข็งนะครับเพราะฉะนั้นเวลาย่างให้ย่างพอดีพอดีกำลังดี นะครับ สุด เอาสุดท้ายแล้วกัน ฟินมาก ข้าวหกเลย ตรงหัวขออีกหน่อยกัน เลียเลยกัน มันอร่อยจริงๆนะครับ แต่ก็หมดไปแล้วหนึ่งตัว ต่อไปอันนี้ดีกว่า นะครับ อันนี้คือ ไข่ปลากระบอกอ่ะท่านผู้ชมไข่ปลากระบอกอ่ะ เดี๋ยวดู นะครับไข่ปลากระบอกอ่ะเนี่ย นุ่มละมุนลิ้นนะครับ หวานเค็มแล้วตามด้วยเปรี้ยว ถ้ากินกับข้าวเนี่ยอร่อยมาก ผมบอกเลยว่ากินกับข้าวเนี่ยอร่อยมาก นะครับดู อร่อยจริง นะครับ ตามยาวนี่ไข่มันตามยาว เห็นไหมครับโอ้โห 1 2 3ทางตรง ฟินฟิน โอเคนะครับ ก็ ยั่วได้เท่านี้แหละนะครับ สงสารคนดูนะครับ โอเคไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ JuJu On Tour แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ไข่ปลากระบอกนะครับต้มพริกไทยกระเทียม